สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในไปพร้อมกันนะครับ เป็นกล่องขนาดเล็กนะครับ แกะมาแล้วนะครับเป็น ตัวนี้เป็น USB wifi นะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็เป็น ขนาด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ นี่เป็นสองเสาแบบนี้นะครับ เป็น USB นะครับ นี่รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลอง เสียบใช้งานดูนะครับว่า มัน ใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาไม่ได้ให้แผ่น driver มานะครับก็แสดงว่าเสียบแล้วก็น่าจะใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานดูผมใช้ Windows สิบ นะครับ ก็เสียบช่องอที่เป็น USB นะครับ เสียบติดแล้วนะครับมีเสียงดังที่ลำโพงนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอครับ เปิดครั้งแรกนะครับมันจะมีที่เป็น driver มาก่อนนะครับก็ ที่เป็นเนี่ยครับได USB นะครับก็ double click นะครับเพื่อ ติดตั้งนะครับ จอฝั่งนี้นะครับ ก็ตอบเยสเข้าไปนะครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ install ครับ ก็เรียบร้อยนะครับคือมันจะมี driver มากับตัว ที่เป็น Wi-Fi นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เฉพาะ สองจุดสี่ จิกนะครับก็กดเชื่อมต่อครับ ก็ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับถ้าใครสนใจตัว USB wifi นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ